ขั้นตอนการรักษารากฟันใส่เดือยและทำครอบในกรณีที่ฟันผุใหญ่มากจนทะลุโพรงประสาทฟันนะครับ เป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ ผมอย่างแรกเราก็ต้อง รักษารากฟันให้เสร็จก่อนด้วยการฉีดยาชานะครับกำจัดฟันผุใส่แผ่นยางกันน้ำลายนะครับ แล้วก็ ขยายคลองรากฟันด้วย rotary file แล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อสลับกันไปเรื่อยๆจนคลองรากฟันสะอาดแล้ว นะครับเราก็ทำการซับแห้งด้วย paper point นะครับอุดปิดด้วยกัตตาเปอร์ชา เมื่อรักษารากฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่เดือยและทำครอบนะครับ ผมใส่เดือยและก่อแกนฟันปุ๊บนะครับ ตัดกรอแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ได้รูปร่างฟันมีพื้นที่เพียงพอที่ทำครอบฟันนะครับ เราก็ทำการพิมพ์ครอบ เมื่อเราพิมพ์ครอบเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปทำครอบตัวจริงมาใส่ให้กับคนไข้นะครับ ผมนะครับเราก็เช็คสูง เช็คขอบให้แนบโดยการเอ็กซเรย์ให้เรียบร้อยนะครับ ผมแล้วก็ทำการยึดครอบตัวจริงนะครับ ครอบนะครับถามว่าอยู่ได้ตลอดชีวิตไหมนะครับอยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับ ถ้าเราดูแลดีด้วยการแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันไม่ได้เคี้ยวอะไรจนแข็งจนเกินไปนะครับผม